สิสมัครคนละครึ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง สมัครคนละครึ่งได้บ่ อันนี้คือบ่ได้ สมัครคนละครึ่งก็ได้ มีแต่รอภายหลัง <laughs> บ่ได้นำหมู่เทื่อ สมัครคนละครึ่งก็ได้ สมัครประชารัฐคือกัน บ่ได้ มีแต่ถ้าให้เฮารอแท้ มันคือบ่ได้ พี่น้องได้บ่น้อ ผู้ใดได้แน่น้อ FC ครีเอเตอร์ สมัครคนละครึ่งน่ะได้บ่จ้า อันนี้มีแต่บอกให้ท่าภายหลังว่าซั่น มันก็เต็มก่อนเท่านั้นแหล้วเนาะ ภายหลัง <laughs> มันก็บ่ได้นำหมู่อีกแล้ว <laughs> บาทใดก็บาทเก่าแท้น้อเนาะ ครีเอเตอร์มันรวยบ่หือ <laughs> สมัครหยังคือบ่ได้จ้า เอาตามนี้ล่ะ